ครับสวัสดีครับมาติดตามนะครับแม่ครูหอมหวนพร้อมกับอาจารย์สมจิตนะครับบ่อทองล่ำถวายครับนาศาลแม่ฮันนี่ครับบ้านเมยครับตำบลถมลิง
มากราบองค์ปู่เพื่อบูชาเสริมบารมี
นะครับอ่า อำเภอกมราไสยจังหวัด กาฬสินธุ์ครับผมอ่าติดตามไปพร้อมๆกันครับ
จากกี่เดือน กี่ปีบ่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติหน้า ได้มาพบแล้วคนของใจ ที่อ้ายตามมาถึงอยู่สุด ขอบฟ้า กำแพงเกสันบ่ได้หวั่นไหว
อายคนนั้นที่เคยพบกันแต่ชาติปางก่อนเหมือนกับนางจันทจร คำหิหมอนก่อนอายหนี้ไป เหมือนตำนารักนกกระจาบให้บินหนีไป ถึงสิเกิดชาติใหม่แต่ว่าหัวใจน้องบ่เคยลืม
กำแพงเกสันอายสิฝ่าฟันในถึงจุดหมายต่อให้ชีพสลายคำสุดท้ายก็หักคือเก่า เหมือนในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า เหมือนลางบางอย่าง บอกอายนั่นเด้อเมียเก่า สิบอกปากเว้า นำผัวเก่าคนนี้อยู่บ่
ต่อดินต่อฟ้า อายสัญญาบ่ทิ้งน้องไว้ แต่เพราะเหตุไฉน ยามเห็นอายหัวใจจด จ่อเรื่องใน อดีตสองคนเขาเคยสร้างเคยก่อจนมาพอชาตินี้นอสิขอสร้างบุญ
ภาค
เพื่อจะหนุน
ภาคใดคือ อยู่ใกล้ๆครับ
นำ
ก่อนฮอดบ่ แม่นครับก่อนฮอด <laughs> นำกันหมดเลย ก่อนฮอดก่อนฮอดห้องมันเก่า
พ่อดาวจะเฝ้ารับนะ
แม่น
แต่ลองมวนๆนะพอนะ
ขึ้นเขาว่างหลาย แข็ง ที่นอนแข็ง
ค่ะมื้อนี้พ่อดาววันดอนเนาะค่ะ มาพร้อม ค่ะ ให้กำลังใจ สุผู้สุคนเนาะค่ะ
กำแพงเกสัน อายสิฝ่าฟันให้ถึงจุดหมายต่อให้ชีพสลายคำสุดท้ายก็หักคือเก่า เหมือนในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า เหมือนลางบางอย่าง บอกอายนั่นเด้อเมียเก่า สิบอกปากเว้า นำผัวเก่าคนนี้อยู่บ่
ต่อดินต่อฟ้า อายสัญญาบ่ทิ่มน้องไว้ แต่เพราะเหตุไฉน ยามเป็นอายหัวใจจด จอเรื่องใน อดีตสองคนเขาเคยสร้างเคยก่อ
จนมาฮอดชาตินี้น้องสิขอสร้าง
จนมาฮอดชาติ ที่ขอสร้าง
บุญ
เพื่
เพื่อจะหนุน
อ
นาง
ค่ะผ่านไปนะคะเป็นบทเพลงที่แม่ครูแต่งขึ้นมานะคะข้าสิแม่นครูข้าสิแม่นครูคู่กันแล้วบ่แก้วกันนะคะ ผ่านผ่านไป
อยู่ในอัลบั้มชุดคู่ขวัญสืบตำนาน
ค่ะ อัลบั้มชุดนี้มีชื่อว่าจะอะไรก่อน
คู่ขวัญสืบตำนาน
ค่ะคู่ขวัญสืบตำนานนะคะ หลายผลงานเพลง
อ่ะ อดีตรักกุหลาบแดง
ค่ะอดีตรักกุหลาบแดง เดี๋ยวสิลองโซ่ของพ่อดาวพันดอนเนาะค่ะต้นฉบับเพิ่นก็นั่งอยู่นี่แหละจ้ะ หนุ่มยาวสาวสั่นเพิ่งจะส่งมาเมื่อคืนนะคะ ค่ะ อดีตรักกุหลาบแดงสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะคะ
อาน้องจินตลา มาลำฟังเพชรขึ้นมาฟ้อนน้ำกันมา นาฏศิลป์เฮาขึ้นมาฟ้อนน้ำกันลูก มาถวายแม่ฮันนี่น้ำกัน
มาล่ำน้ำกันก็ได้
อยู่สองข้าง เดือน กุมภา มาถึงแล้ว บ่ได้มีวี่แวว ของคนนั้น ที่ไอ้ส่ง กุหลาบแดงยังมันคง ยังคิดถึงข้างก่อนกี่ มาปี นี้ได้นั่งเสือ คิดถึงเขาก่อนกี่ เขาเคยห่วมสัญญากัน กุหลาบแดงคือพยานสิฮักกัน บ่ไม้ บางแต่เป็นอย่าง บอกคืน ค ฝากกันนะครับอดีตรักกุหลาบแดงเป็นของขวัญวันแห่งความรักกันแล้วกัน อดีตที่ไกลเคยให้สัญญา เมื่อเดือนกุมภาวันวาเลนไทน์ อายฝากดอกไม้ให้เธอปีกลาย วันนี้ทำไมน้องลืมสัญญา หรือเจ้าไปมีผู้ชายเดินควง หรือไม่เธอห่วงผู้คอยอยู่นา กุหลาบแดงเหี่ยวเฉาคอยเจ้าคืนนา สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้น้องบอกให้ลืมสัญญากับพี่ใช่เอ่ยใช่ตามแต่ปีกันปีเคยมันกับความอยากอยู่รวมคนหักสัญญาอยู่หัวหน้านักกันบ่มีวันลืมได้
อยู่นี่คนแวะบ่หลายครับอยู่ คนหลาย ว่ามันนั่นอยู่มันแหลกว่าทาง
กุมภาอยากมาเหมือนกัน แต่ไม่ว่างงานคิดถึงคนไกล กุหลาบสีแดงอายยังให้แทนใจ น้องยังจำได้พี่ชายคนเดิม
ใจที่เธอเป็นหอดคนหลังจริงใจยังอยู่กุหลาบแดงที่มอบให้สู่คนนั้นบ่ลืม
มาลืมน้องบ่ลืมลงที่รักมันคงด้วยสัจจะวาจา
จะได้พบน้องนางอีกคราสิบสี่กุมภาน้องจางอย่าลืมที่ไปอยู่เมืองกรุงสำรองหรือไปลงแสงสีเมืองไกล
ครับแม่ครูกับอาจารย์สมจิตบ่อทองนะครับ
ไอ้คนนี้ยังคิดน้อยใจจะรู้บ้างไหมว่าใครหลง
มาล่ำถวายครับก่อนขึ้นคอนเสิร์ตนะครับ
อายเอ๋ยยังจำ
โยนาศาลครับแม่ฮันนี่
ด้วย
ครับศาลลำอ่าศาลล้ำลึก
ปีนี้ไอ้คิดระแวงคิดถึง
อดีตราชนีลูกทุ่งหมอลำฮันนี่ศรีอีสานครับอยู่บ้านเมยนะครับ
ยังเศร้าเป็นสีเงาเงาคำเบาคำเตือนใช่เอ๋ยใช่น้องที่กลับกับผม
ตำบลดงลิงครับ อำเภอ กมราไสยจังหวัด
กุหลาบอายยังหัก
กาฬสินธุ์นะครับ
หญิงคนนั้นกลับมาเมื่อไรจะหวนกลับนาเมื่อไรจะหวนกลับนาสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
ไม่ไว้หูว่าไอ้ค่อยอยู่เป็นจังไหนกะสิฮักของสู่คนนี้บ่ลืม
กุหลาบอายยังหักประเดิมกุหลาบอายยังหักประเดิมคิดถึงตอนมานั่งอดีตน้ำนางนอง สีนั่งคอย น้องคอยเจ้า
มันห่อนหลายบ่รักเอา
อันนี้จะไม่ลองสด
นี่ละนี่ละของแท้ไปจังซี่ละ แดงกับรับจ้า อาผ่านไปนะคะ
เสียหลายพี่น้องเห็นเจ๊จ๋ากับหลงคือหลงเลย
<laughs> อดีตรักกุหลาบแดงหลองสดๆนะคะ
เสียงแค้นแทนใจครับ
ค่ะ เสียงแคนแทนใจ ค่ะ จักหน่อยจังเขา น้ำตาหล่นบนที่นอนนะคะนุ่มนาวสาวสายบ่
แดดห่อนเรื่อยตาก็เริ่มอีเขาเลย
<laughs> แกสิบ่เหลียวเห็นหยังหรอแม่นบ่ อย่าลืมหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ได้เด้อเจ็ดเจ็ดว่าซั่น
เออ
อายุพอดาว
เจ็ดเจ็ด แม่น แม่ครูรักซื้อไว้แต่โดนแล้วยังไงมาตรงกันค่ะ เนาะ
เวียครับบนบ้านห้องคอยเป็นคอยไป ได้ยินข่าวว่าน้อง
เห็นดากเต็มๆ
เอ๋ย ละคนที่อายหมายปองเดี๋ยวนี้น้องเป็นของเพิ่นแก้มเอ๋ยแก้มเปิ้นเวินลืมเสียงแค้นบักอายเคยวอนไหวกาบปู เฮา ละกลับมาเด้อ กลับมากราบเด้อท่านเท้า เอ๋ยองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เคยเป่าแคน ลำนำกัน เป็นคู่ขวัญ ถวายฟอนเมื่อนี้น้อง มีแต่เสียงนกแคนอายเอาน้ำมาถวายท้าวเวสสุวรรณ อันลือสื่อหรือว่าข้าแต่แทนหรือว่าแน่นอแต่ฟ้า พลาย แม่นบ่มีคุณชายนี้เอ่ยแม่นบ่ลายสายเล่นเท โอ้
ครับอ่า
ย
อาจารย์นะครับ
นอแฟ
ดาวบ้านดอนหรือว่าคุณพ่อดาวบ้านดอนนะครับเนาะก็มานั่ง
น อา
ครับชมนะครับอ่าแม่ครู่ครับล่ำ ถวายนะครับ แม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ อยู่บ้านเมยครับผม อ่ายังรอคือเก่าครับอ่าคุณพ่อดาวบ้านดอนนะครับเนาะ อ่าเจ้าของคนขี่หลังควายครับ
เสียงแคนอ้ายเป่าแทนใจ โอ้ยเมียผู้ใดมาคือใครแฟนเก่า ออกพรรษาอ้ายกลับมาดังเศร้า เมื่อนี้อายกลับมาบ้านเฮา เมื่อได้ยินข่าวผู้สาวเก่าแต่งงาน
เสียงแคนแม่นผู้ใดน้อเป่าคิดถึงหนุ่มสาวเคยได้เว้าต่อกัน วันหนึ่งผ่านนานนานเป็นปีแต่มาวันนี้หัวใจสะท้านหลายปีผ่านไม่ได้เจอกันเสียงแคนให้นั้นล่องลอยตามลม คิดฮอดเด้เสียงแคนไอเป่าคิดฮอดผู้บ่าวคนเคยเว้าก่อนลา บัดนี้เหลือเพียงคำลา ที่ยังฟังให้ได้คิดเห็นหน้า อายเอ้ยคงหมดวาสนาที่เราเคยสร้างหลายครั้งทุกวัน
จำคำมันน้องคงมาลืมวันที่เคยเว้ากับพี่ ลานังเอ้ยอายกลับมาเธอนี้เสียงแค้นเศร้าเศร้าใจ เป่าใส่ไผ่กระบอกเธอใส่เจ้า ผูกหักสัมพันธ์เมื่อนี้มาอมทุกข์แค้นลาลุยลอยใจข่อยลองลอยตามลม กลับมากราบลมองค์ผู้เวสสุวรรณ เมื่อนี้ลูกบ่มีเขา เสียงแค้นเศร้าคือผู้สาวแต่งงานถึงลูกเก็บกลองจะขอไว้วานผู้หญิงคนนั้นพาวาสนา
อายเอ้ยน้องก็คิดฮอดเจ้าเป็นเวรกรรมเก่าเราเคยสร้างมา ถ้ามีคงหมดวาสนา ถึงได้เจอกันแต่มีวันครั้งหลังถ้ามีชาติหน้าเราคงได้คู่กัน
ฝันของอายถึงแม่นสิมาลายมาขอไหวองค์ปองกำอย่างนอจังว่าเวทอย่างนอเฮ็ดให้มาพบพอแล้วดึงเจ้าห่างหนี เกิดชาตินี้หักไอ้บ่สมหวัง
ครับก็อย่าลืมนะครับ อายุนะครับอ่าแม่ครู่ก็บอกว่าถามคุณพ่อดาวบันดอนว่าอายุเท่าใดนะครับก็
ไอ้ก็ยังมาหาเป่าแค้นก่อนเป่า
เจ็ดสิบเจ็ดปีว่าท่าน
คุกเข่ากราบลงสามทีถ้าชาติหน้ามีขอให้เราคู่กัน ปู่เอ๋ยหัวใจสถาน อายเอ๋ยเคยเป่าแคนวันวันท้าวเวสสุวรรณให้บรรดาล
เสียงแค้นอายองค์พระเวสสุวรรณเคยได้ลำเป็นผู้ลำถวายผู้เจ้าแต่เข้าที่ห่วมกัน ชาติหน้านั้นถ้าหากว่ามีจริงที่อยู่ในดวงใจ ให้ผู้โดน บันดาลด้วย เอาอีกจักเพลงหนึ่งเดี๋ยวนักร้องสิเป็นลม
ค่ะ น้ำตาหล่นบนที่นอนพร้อมกับหนุ่มเหย้าสาวสันเนาะ
ครับแอดยิ้มก็จะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับ สวัสดีครับ